안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER กันดีกว่า เริ่มที่เรื่องของ Drip จากเบมอนนะครับในตอนนี้สร้างเรื่องไม่หยุดแล้วชาร์ตในเกาหลีเนี่ยพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆไต่อันดับขึ้นมาตลอดนะครับมาแรงมากๆเลยทีเดียวจากกระแสไวรัลการแสดงสดของเบมอนที่จึ้งใจจนแม่เกาเนี่ยกลับมาครับ stream กันให้ฉ่ำแล้วก็ warm กันรอที่จะไปร้องด้วยกับเบมอนที่คอนเสิร์ตเบมอน Hello Monster เกาหลีรอบนี้ 2 วันนะครับสิ้นเดือนมกราคมเจอกันแน่นอน นอกจากในเกาจะแตกแตนแล้ว Drip นั้นยังสร้างเรื่องบน Spotify ล่าสุดเลยนะครับมีการรายงานมาจากทางแฟนคลับของเบมอนบอกว่ายอด stream บน Spotify นั้นน้อง Drip สามารถที่จะพุ่งขึ้นมาแตะหลักล้าน stream ได้อีกครั้งหลังจากที่ปล่อยมาราวๆ 2 เดือนกว่าๆนะครับยอด stream เดือนมกราคมเนี่ยก็ถือว่าฉ่ำไม่น้อยเลยทีเดียวหลัก 900,000 มาโดยตลอดนะครับแต่ว่าในช่วงวันที่ 9 ที่ผ่านมานั้นเนี่ยยอดพุ่งไปที่ 1 ล้านกว่าๆกันเลยทีเดียว แรงมากโหดสุดๆนะครับกระแสเบมอนมาแรงไม่มีพัก นอกจากนั้นยังมีเรื่องราวดีๆ ในวันเด็กวันนี้ด้วยนะครับจากคุณแม่ของ Pharita คุณแม่ของน้องแพรนั้นเดินทางนะครับไปร่วมทำบุญวันเด็ก ซึ่งเป็นการทำบุญในนามของน้องแพร Pharita ด้วยน่ารักมากๆเลยนะครับ ครั้งนี้ทำบุญให้กับทางมูลนิธิธรรมิกชนนะครับเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยด้วย โดยเป็นการทำบุญในนามชื่อน้องแพรถึงแม้ว่าน้องแพรเนี่ยจะไม่ได้มาด้วยตัวเองก็ตาม แต่ว่าคุณแม่นั้นเนี่ยก็จัดการให้เรียบร้อยน่าจะมีการคุยกันแล้วแหละนะครับระหว่างคุณแม่กับคุณลูก นับเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในวันเด็กนี้ แล้วก็น้องแพร Pharita มีส่วนร่วมในการเป็นอีกหนึ่งนะครับเพื่อที่จะนำไปต่อยอดต่อให้กับทางมูลนิธิธรรมิกชนสำหรับคนตาบอดในประเทศไทย แฟนๆก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับน้องแพรกันนะครับแล้วก็วันนี้สวัสดีวันเด็กนะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ